ไอ้นี่ให้ตัวหลอนอย่างเดียวพอแล้ว การจับแก๊งยาบ้ารายใหญ่ของชุมพรวันนี้เป็นไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ครับเราดำเนินการในพื้นที่อำเภอท่าแซะนะครับเราดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันที่ 27 ในเรื่อง ผู้ที่มีพฤติกรรม และเป็นที่สงสัยนี่เราก็ได้จากการสังเกตของหน่วยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับเนื่องจากอำเภอท่าแซะเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดชุมพรที่อยู่ติดชายแดนนะครับระยะทาง84อะไรนะ
58
58 กิโลเมตรนะฮะประเด็นก็คือว่า เราเห็นพฤติกรรมนะฮะก็คือนายคนนี้เนี่ย เป็นผู้ที่พกอาวุธปืนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วก็เข้าตรวจค้นจับกุม นะฮะก็ได้อาวุธปืนแล้วก็ได้ ยาบ้ามาอีก10 เม็ดนะซึ่งหลังจากนั้นเราก็ได้ สอบสวนนะฮะแล้วก็ติดตามเครือข่ายทั้งหมดปรากฏว่าเครือข่ายที่เกี่ยวโยงในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ ติดตามมาทั้งหมดนะก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด4คน และก็ตามไปจับที่ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรได้อีก1คนนะครับก็รวมทั้งหมด4คนอย่างที่แจ้งนะครับยาบ้าอยู่ที่ 6,000 กว่าเม็ดนะนี่ก็เป็นจำนวนมากแต่ที่สำคัญและสงสัยก็คือว่ากลุ่มนี้ใช้อาวุธปืนนะฮะแล้วก็มีอาวุธปืนได้ถึง6กระบอกนะที่จับกุมได้ในวันนี้นอกจากนั้นยังโยงในเรื่องของยานพาหนะสมุดบัญชีนะฮะแล้วก็ในการจับกุมครั้งนี้เนี่ยเมื่อได้จับกุมและได้เบาะแสแล้วเนี่ยผมก็แจ้งให้ทางหน่วยปปส.นะครับได้เข้ามาเพื่อตรวจสอบในเรื่องของเส้นทางทางการเงินด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและที่สำคัญคือเกิดขึ้นในพื้นที่และเกิดขึ้นจากการสังเกตของเจ้างานฝ่ายปกครองนะฮะรวมทั้งฝ่ายทหารและก็เจ้างานฝ่ายตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะทุกหน่วยก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลได้วางแผนดำเนินการขณะนี้นะครับก็ได้ผลและได้ของกลางอย่างที่ทางพี่น้องสื่อมวลชนเห็นนะครับก็ขอบคุณทุกหน่วยนะครับที่ได้ร่วมกันและที่สำคัญก็คือทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะเราก็ดำเนินการในส่วนชุดปฏิบัติงานก็ดำเนินการติดตามข้อมูลในเรื่องนี้เพื่อกวาดล้างในเรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นยาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะในการบ่อนทำลายชาติของเรา ให้กวาดล้างให้ไม่เหลือในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ
เห็นว่าคนกลุ่มนี้อ้าง เบื้องหน้ามีการขายกระท่อมด้วยไหมฮะตอนนี้ท่านจะเข้มงวดกับแก๊งขายกระท่อมริมทางยังไงบ้างครับ
คือในเรื่องของกระท่อมเนี่ยเนื่องจากว่า กฎหมายยาเสพติดได้ปลดล็อกในเรื่องของกระท่อม ก็เป็นอาวุธปืนก็จะเห็นว่าเป็นอาวุธปืนขนาดเล็กทั้งหมด ก็คงจะมีไว้เพื่อ ถ้าเพื่อการต่อสู้มันคงไม่ได้นอกจากบาเรตต้ากระบอกนี้ใช่ไหม อันนี้บาเรตต้าขนาดเท่าไหร่นะ
ใช้ขนาด .380 ครับนาย
โค้ครับนายครับ โค้ครับโค้
ใช้
ขนาด 9 มมครับ
โคเหรอ
ลูก .380 ครับ
โคเหรอ ก็เป็นปืนที่ทั้งหมดอ่ะ
ส่งขายที่ประเทศเพื่อนบ้านครับนาย
ก็อาจจะมีข้อมูลอย่างอื่นด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องชายแดนนะครับเพราะว่าอาวุธปืนเหล่านี้มันขาดแคลนในบางพื้นที่ นะครับแต่ว่าการค้นการส่งการเก็บ นะเพราะดูแล้วมันไม่ใช่อาวุธที่ใช้ในการต่อสู้จริงๆ แต่ว่ามันก็เป็นอาวุธปืนที่ผิดกฎหมาย9 มม.
ก็ฝากให้
ครับ
นี่มาทีเดียวกับพินิจเหรอ
แต่มาแล้วกับเรื่องมันจะหมด
มาสด้าครับนายครับ
มาด้ากับ VT 50
มาด้า คันที่สาม
ตัวนี้ก็7-8 แสน
เป็นมูลค่าหมดแหละแล้วพวกนี้
แต่แก๊งพวกนี้ครับ
ต้องไปเช็คทะเบียนว่ามันเป็นรถใคร